ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมวันนี้มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมกันหลายตัวนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับผมจะได้เห็นอ่ะพร้อมกันเลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับผมเกี่ยวกับตู้ลำโพงและก็ Power Amp นะครับผมมีเข้ามาหลายตัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมแต่ละตัวนะครับผมร้านของเรานะครับผมอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมทางร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาชมสินค้ากันเลยนะครับผมมาเริ่มจากตู้ สิบแปด นิ้วนะครับผมตู้ สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้ของค่ายเอี่ยมละออนะครับผม สิบแปด นิ้วเอี่ยมละออนะครับปกตินะครับตู้ค่ายเอี่ยมละออนะครับจะไม่มีขอบเหล็กเลยพี่น้องครับผมจะไม่มีขอบเหล็กนะครับแต่ตัวนี้นะครับอาเจ้าของเดิมนะครับที่ใช้มาแล้วนะครับผมไปทำเป็นขอบเหล็กมานะพี่น้องสะดวกต่อการขนย้ายนะครับสะดวกต่อการเคลื่อนนะครับผมตัวนี้มุมไม่แตกขอบจะไม่แตกนะครับปกติแล้วนะครับเอี่ยมละออจะไม่มีขอบมานะครับ นี่ครับผมตู้สภาพสวยนะครับตู้สภาพสวยนะครับเป็นเทอร์โบ เป็นเทอร์โบหน้าตัดนะครับเทอร์โบหน้าตัดนะครับผมเป็นสูตรเต็มนะครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับผมกว้างห้าสิบแปดนะครับลึกเจ็ดสิบสามนะครับผมตัวนี้ก็ครับผมสเปคเดียวกับวาเทคนะครับสเปคเดียวกับวาเทคนะครับแต่ตัวนี้เป็นของค่ายเอี่ยมละออนะครับผมไม้อัดแท้ยี่สิบมิลขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับหูจับเหล็กนะครับตัวนี้มาพร้อมดอกนะครับมาพร้อมดอกนะครับดอกจะเป็นดอกนะครับผมทาดานะครับผมดอกทาดา หนึ่งแปด ที บี เอ็กซ์ สี่ร้อยนะครับ หนึ่งแปด ที บี เอ็กซ์ สี่ร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นไว้สี่นิ้วนะพี่น้อง นี่ครับผมเป็นไว้สี่นิ้วนะครับเป็นไว้สี่นิ้วนะครับผมวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับวัตต์ max อยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมดอกสภาพมือหนึ่งนะครับดอกสภาพมือหนึ่งตู้สภาพสวยนะครับตัวนี้ครับผมเป็นดอกทาด้านะครับผมสองดอกนะครับ สองพัน วัตต์ max นะครับผมและก็ดอก เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่ สองพัน วัตต์ max เหมือนกันนะครับผมตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับสเปคเดียวกันนะครับต่างแค่ยี่ห้อนะครับตัวนี้ สองพัน วัตต์เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็ไว้สี่นิ้วเท่ากันนะครับดอกก็สภาพมาเอี่ยมเหมือนกันนะครับผมทั้งสี่ดอกเลยนะครับ นี่ครับผมตู้พร้อมใช้งานนะครับพี่น้อง ตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อพี่น้องนี่ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจัดนะครับโปรราคาพิเศษให้นะครับผมครับผมใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะครับยกเว้นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมบวกค่าส่งเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมถ้าเป็นภาคอื่นๆนะครับผมภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับผมก็ สี่พันห้าร้อย พร้อมจะส่งให้เลยนะครับผมส่วนท่านไหนนะครับ สามารถเข้ามารับเองได้นะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมดอกสวยๆดอกไม้เอี่ยมนะครับผมตู้ก็สภาพไม้เอี่ยมเช่นเดียวกันนะครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรก็ตามที่แจ้งไปข้างต้นนะครับผมและก็ตู้เทอร์โบเล็กนะครับผมเทอร์โบเล็กนะครับตัวนี้ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับเป็นตู้เทอร์โบเล็กนะครับ นี่ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ครับผมตัวนี้ท่านไหนต้องการตู้เทอร์โบนะครับผมที่ตู้ไม่ใหญ่นะครับผมแต่ให้เสียงที่หนักแน่นนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวนี้ราคารับเองนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใบรับเองใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่ใบละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับใบละสามร้อยห้าสิบบาทเรื่องสำหรับค่าส่งนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ สาย multi-core นะครับผมสาย multi-core นิวเทคนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสิบหก core นะครับเป็นรุ่นสิบหก core นะครับสภาพมาเยี่ยมนะครับพร้อม อ่ะที่ม้วนนะครับอย่างดีเลยนะครับผมนี้พร้อมใช้งานนะครับพี่น้องครับผมสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อ่ะจัดโปรพิเศษนะครับพี่น้องท่านไหนต้องการเอาไปใช้งานนะครับผมอ่ะผมจัดราคาพิเศษให้นะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีเลยนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมกรุงเทพบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับตามนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ rack นะครับผม rack เอ บี เอส นะครับ rack เอ บี เอส นะครับผมตัวแรกนะครับผมจะเป็น rack สิบ ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับ สิบ ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมเป็นของ เอ็น พี อี นะครับผม สิบ ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับ เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งเลยพี่น้องนี่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ rack อีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น rack เอ บี เอส เหมือนกันนะครับผม no logo นะครับสภาพสวยไม่แตกนะครับตัวนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผมไม่แตกนะครับไม่มีรอยตำหนินะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็ขนาด สิบ ยู นะครับผมลึกเก้านิ้วนะครับสำหรับใส่เครื่องปรุงนะครับ สิบ ยู ลึกเก้านิ้วนะครับผมสำหรับใส่เครื่องปรุงนะครับตัวนี้นะครับผมราคา สองพัน บาทพอนะครับผม สองพัน บาทพร้อมส่งให้เลยนะครับพี่น้องนี่ครับผม rack เอ บี เอส นะครับผม สิบ ยู ลึกเก้านิ้วนะครับผม สิบ ยู ลึกเก้านิ้วนะครับสำหรับใส่เครื่องปรุงนะครับผม สองพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สองพัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับตูดฮอนนะครับผมตูดฮอนตูดฮอนเป็นตูดฮอนของ พี เอ นะครับผม พี เอ ดี สองสี่ศูนย์นะครับผม พี เอ ดี สองสี่ศูนย์นะครับผมตัวนี้ จะใช้ได้ปกติอยู่สองตัวนะครับใช้ได้อยู่ปกติอยู่สองตัวเด้อพี่น้องครับผมใช้ได้ปกติสองตัวนะครับผมตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งนะครับส่วนอีกหกตัวนะครับอีกหกตัวนะครับไว้ขาดได้พี่น้องไปเปลี่ยนเอานะครับครับผมตัวนี้นะครับไว้น่าจะอยู่ที่ ไม่สี่สิบห้าก็หกสิบบาทนะครับพี่น้องอันนี้ไม่มีเวลาจริงๆนะครับพี่น้องเอาไปซื้อเปลี่ยนเอาเด้อครับผมไว้ก็คือถอดแค่นี้นะครับถอดแค่น็อตสี่ตัวครับแล้วก็ซื้อ ไว้มาแล้วก็มาบัตรคีนะครับต่อตรงนี้นะครับสองจุดแค่นั้นเองนะครับผมก็ ไว้ ถ้าตามที่เคยเปลี่ยนถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่สี่สิบห้าบาทก็หกสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับอ่าตัวที่ขาดนะครับตัวที่ขาดตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับอันนี้ขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับตัวที่ใช้งานได้ปกตินะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวที่ขาดนะครับผมตัวละสองร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งนะครับผมมีทั้งหมดหกตัวนะครับผมแล้วก็มาดูที่โต๊ะสแตนเลสนะครับพี่น้องโต๊ะสแตนเลสนะครับผมโต๊ะสแตนเลสนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นงานเกรด เอ นะครับผมงานดีนะครับตัวนี้ครับผมอ่ะพี่น้องผมเคยซื้อมาเทียบกันนะครับผมก็ ราคาที่ถูกกว่านะครับร้อยสองร้อยนะครับผมอ่ะตัวอลูมิเนียมตรงนี้นะครับผมจะเล็กกว่านะครับเล็กกว่าบางกว่านะครับรับน้ำหนักได้น้อยกว่านะครับตัวนี้แข็งมากนะครับรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อยกิโลเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมพี่น้องเอาไปใช้งานหนักๆได้สบายๆนะครับเพราะว่าสแตนเลสตัวนี้เป็นสแตนเลสตัวใหญ่นะครับน็อตเป็นน็อตกันคายอย่างดีนะครับผม นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับส่วนส่วนไม้อัดนะครับเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขาเลยนะครับผมหุ้มพรมมาอย่างดีนะครับผมตัวนี้ก็จะมีขนาดนะครับผมหกสิบคูณหกสิบนะครับสูงแปดสิบนะครับแล้วก็หกสิบคูณหกสิบ สูง หกสิบนะครับผมตัวนี้ก็ สภาพสวยนะครับผมเป็นมือหนึ่งนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับขออภัยนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวโชว์ด้วยพี่น้องอาจจะดูเก่าหน่อยเพราะว่าผมโชว์มาหลายรอบแล้วนะครับผมตัวนี้ครับผมอันนี้เป็นตัวโชว์นะครับเป็นตัวโชว์นะครับผมส่วนสินค้าที่จะส่งให้พี่น้องนะครับผมเป็นของใหม่นะครับอยู่ด้านในนะครับผมมีหลายตัวนะครับพี่น้องครับผมตัวเล็กนะครับผมราคาพร้อมจะส่งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมรับเองนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมส่วนตัวใหญ่นะครับผมอ่าตัวใหญ่ตัวนี้นะครับผมหกสิบ หกสิบสูงแปดสิบนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับพร้อมจะส่งครับผมท่านใดสนใจเด้อนี่ครับผมงานดีงานสวยแน่นอนนะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะพี่น้องไม่ต้องกลัวว่ากลับใช้ไปแล้วนะครับโดนน้ำโดนอะไรนะครับไม้อาจจะโกงไม้อาจจะงอนะครับผมตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมถ้าเป็นไม้อัดนะครับที่เป็นไม้แบบนะครับที่มีตัวหนังสือนะครับเป็นสีดำนะครับเงาเป็นตัวหนังสือหรือว่าไม่ใช่ไม้ภูเขานะครับพี่น้องเวลาเอาไปโดนแดดนะครับหรือว่าโดนน้ำนะครับผมวางแก้ว อ่าวางวางแก้วเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับผมเวลาโดนน้ำไปนะครับผมใช้ไปมันก็จะโกงนะครับมันก็จะงอนะครับผมตัวนี้จะเสียรูปนะครับผมแต่แต่ถ้าเป็นไม้อัดตาภูเขานะครับก็ครับผมโอกาสที่จะโกงโอกาสที่จะเสียรูปครับน้อยมากครับผมแทบจะไม่มีนอกจากท่านจะอ่าไปแช่น้ำหนักๆจริงๆนะครับผมถึงจะ สามารถโกงงอได้นะครับตัวนี้พี่น้องมั่นใจได้เลยนะครับผมได้สินค้าคุณภาพแน่นอนนะครับผม หกสิบคูณหกสิบสูงแปดสิบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับหกสิบคูณหกสิบสูงหกสิบนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็จะมีนะครับตามนี้เลยนะพี่น้องนี่ครับผมตัวล่างสุดนะครับตัวล่างสุดก็จะเป็นหกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับสูงสี่สิบเซนนะครับผมหกสิบคูณเมตรยี่สิบ สูงสี่สิบเซนนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นตัวสูงหกสิบนะครับตัวสูงหกสิบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยและก็ถ้าเป็นตัวสูงแปดสิบนะครับตัวพี่น้องตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมพี่น้องนี่ครับผมแล้วก็ ตู้ฟังในบ้านนะครับตู้ฟังในบ้านนะครับตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็ใบละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องสำหรับตู้สิบสองนิ้วนะครับผมตู้สภาพมาเยี่ยมนะครับผมตัวนี้ครับผมเจ้าของ ซื้อมาไม่ได้ใช้งานนะพี่น้องนี่ครับผมส่วนไอตัวด้านข้างผมยังไม่ได้เช็คนะพี่น้องเดี๋ยวอ่ะคลิปคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมานำเสนอพี่น้องแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วก็มาที่รอกไฟฟ้านะครับผมครับผมรอกไฟฟ้านะครับเฉพาะตัวรอกเด้อพี่น้องนี่เฉพาะตัวรอกนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ อ่าแปด แปดร้อยกิโลนะครับผมแปดร้อยกิโลนะครับผมเป็นรอกไฟฟ้านะครับตัวนี้อ่ะสองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับรอกไฟฟ้า สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมรับน้ำหนักได้ที่ แปดร้อยกิโลนะครับแปดร้อยกิโลนะครับสำหรับท่านที่สนใจเด้อสำหรับรอกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ไปดูสินค้าอื่นๆกันบ้างนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมมาเริ่มที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์อันโตนะครับมิกเซอร์อันโตนะครับผม เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหนึ่งหก หกหนึ่งสองนะครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งสองนะครับนี่ครับ ครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นรุ่นไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมใช้ได้ปกตินะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมตัวนี้ สองพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมมิกอันโตหกหนึ่งสองนะครับ สองพัน บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับผม Equalizer Behringer นะครับ Equalizer Behringer นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสไลด์ชั่นอ่าสไลด์สั้นนะครับโอ้ลิ้นพันพี่น้องเอ้ย <laughs> สงสัยต้องจัดแล้วครับต้อง <laughs> ตาแบบนี้นะครับผมแต่อากาศร้อนมากครับพี่น้องครับผมอ่าช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับอ่าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเลยนะครับ พื้นที่ อ่าตรงไหนที่พี่น้องอยู่นะครับผมอ่าความร้อนอยู่ที่กี่องศาก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องครับผมอ่ะ Equalizer นะครับผม Behringer นะครับ Equalizer Behringer นะครับผมตัวนี้เป็น Behringer แท้บูเช่นะครับ Behringer แท้บูเช่นะครับสไลด์สองชั้นนะครับใช้งานปกติ นะครับไฟติดทุกดวงนะครับไฟติดทุกเม็ดนะครับใช้ได้ปกตินะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับผมของแท้นะครับผมแท้บูเช่นะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่คอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมเพรสเซอร์ Behringer นะครับผมตัวนี้ก็แท้บูเช่เช่นกันครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมพามาดู นี่ครับผมเป็นอ่าแท้บูเช่นะครับผมแท้บูเช่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมคอมเพรสคอมเพรสเซอร์นะครับผมคอมเพรสเซอร์ Behringer นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงครับรุ่นน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับพี่น้อง อ่า เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับสองหกศูนย์ศูนย์นะครับผม เอ็ม ดี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ศูนย์นะครับผมสำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับผมตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์สอง channel นะครับคอมเพรสเซอร์สอง channel นะครับผมของ Behringer นะครับ คอมเพรสเซอร์สอง channel นะครับ Behringer นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่คอมเพรสเซอร์สี่ channel นะครับตัวนี้สี่ channel นะครับเป็นของ อ่าแซมสันนะครับผมอ่าเป็นของแซมสันนะครับผมงานสวยครับตัวนี้ครับผมนี่งานสวยนะครับผมรุ่นนี้ หาไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับผมหาไม่ได้แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับผมดีไซน์สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ แอล นะครับผมแล้วก็แจ็คโฟนเลยนะครับ เป็น สี่ channel นะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อ่ะจะ ให้พี่น้องนะครับ ผมราคาถูกๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม Samson S อ่า ซี โอ เอ็ม โฟร์ นะครับผมเป็น สี่ Channel Compressor นะครับ สี่ Channel Compressor นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ เป็น pre แยก sub นะครับผม pre แยก sub Music นะครับ พี่น้องนี่ท่านไหนอ่ะเป็นนักสะสมนะครับผมอ่ะตัวนี้เสียงดีนะครับ ผมใช้งานปกตินะครับผม ทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมเป็นรุ่น พี ดี เค หก สี่ สี่ นะครับผมเป็น Music Sound นะครับมี digital delay นะครับผมตัวนี้ก็จะอ่าดีกว่า Echo นะครับผมตัวนี้ก็จะเสียงเป็นคล้ายๆเอฟเฟกต์เลยพี่น้องครับผมเสียงเป็นคล้ายๆเอฟเฟกต์เลยนะครับผมอ่าใช้งานดีนะครับตัวนี้ครับผมเป็น pre แยก sub นะครับ pre แยก sub นะครับ Music Sound นะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับนี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็น jack phone นะครับพี่น้องแล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ แอล นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็น sub นะครับผมเป็นเบสนะครับเป็นเบสโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ท่านใดหา pre แยก sub นะครับคุณภาพสูงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมงานด้านในไส้แน่นๆเลยนะครับผมสำหรับ Music Sound นะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่า pre แยก sub นะครับ Music Sound นะครับผมของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ cross สามทางนะครับ cross สามทางนะครับ ผมตัวนี้สามทางได้สองทางได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็นของโรเยนนะครับ ผมตัวนี้ก็หายากแล้วพี่น้องครับผมอ่าไม่ผลิตแล้วนะครับ ผมไม่ได้ผลิตมาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับท่านใดสนใจเด้อเล่นได้ทั้งสองทางและสามทางนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับผม cross สามทาง โรเยนนะครับ ผมเล่นสองทางได้เล่นสามทางได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น jack phone แบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมท่านใดสนใจเด้อครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมสำหรับสินค้าล็อตนี้นะครับ ผมล็อตนี้อาจจะเป็นอ่าสินค้ารุ่นเก่าหน่อยนะครับ ผมแต่คุณภาพบอกเลยว่าคับแก้วแน่นอนนะครับ ผมแล้วก็มาที่ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับ เครื่องเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับ ผมเป็นของยี่ห้อนะครับ เอ็น อี ซี นะครับผม วี ที หกเจ็ดศูนย์ นะครับผม อี ที วี ที หกเจ็ดศูนย์ นะครับผมตัวนี้ก็นะครับสภาพสวยๆนะครับ ผมแสงแรงนะครับ ตัวนี้ครับผมแสงอยู่ที่ อ่า สองพันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพสวยๆนะครับ ผมชุดต่อด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเป็น วี จี เอ นะครับ ผมแล้วก็ อาจจะเป็น อ่า นะครับแจ็คแบบนี้นะครับแจ็คแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีวิดีโอนะครับ แล้วก็ audio นะครับ ผมตัวนี้ก็ ครับผมส่วนช่องกลมๆนี้นะครับ ผมสามารถอ่าซื้อนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจเด้อครับผมตัวนี้พร้อมสาย วี จี เอ นะครับ ผมต่อเข้าจอคอมให้นะครับ พร้อมสาย วี จี เอ นะครับ ต่อเข้าจอคอมให้นะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แต่ก็มาที่ไมค์ชัวร์นะครับพี่น้องครับผมไมค์ชัวร์นะครับ ตัวนี้เป็นอ่าชัวร์แท้นะครับ ผมชัวร์แท้ อ่ามหาจักรนะครับพี่น้องนี่ครับผมเป็นแท้มหาจักรนะครับ ผมแต่ตัวนี้จะมีตำหนิเด้ออ่าเป็นมหาจักรทั้งสองตัวนะครับ เป็นมหาจักรทั้งสองตัวนะครับผมเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับผมตัวเครื่องนะครับ ผมเปิดได้ปกติใช้งานได้ปกติตัวเครื่องนะครับผมอ่าอะแดปเตอร์ก็เป็นอะแดปเตอร์เดิมๆนะครับผมจากจากโรงงานนะครับเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมอ่าตัวนี้ตำหนิอยู่ที่ตัวไมค์นะครับผมตัวไมค์อ่าผมลองแล้วนะครับมันเปิดไม่ติดนะครับตัวไมค์เปิดไม่ติดนะครับพี่น้องอ่าท่านไหนเป็นช่างนะครับผมเอาไปซ่อมเอานะครับตัวนี้ เป็นของแท้นะพี่น้องเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมของใหม่หลายหมื่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมอ่าแบ่งปันให้พี่น้องนะครับที่เป็นสายช่างเด้อครับผมเอาไปซ่อมนะครับเอาไปซ่อมเอาไปแก้ไขเอานะครับผมครับผมมีตัวไมค์มาให้สองตัวนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมตามนี้นะครับผมตามนี้เด้อพี่น้องนี่ครับผมดูเอานะครับดูเอาเองเลยนะครับพี่น้องนี่ ครับผมอุปกรณ์มีให้ตามนี้นะครับผมอ่าตัวกล่องนะครับใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะพี่น้องครับผมเป็นคลื่นใหม่นะครับ อ่าคลื่นเป็นคลื่นอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ อ่าเจ็ดสี่เก้าถึงแปดร้อยหกนะครับซึ่งเป็นอ่าคลื่นใหม่นะครับที่กสชอ่ากสทชกำหนดมาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับผมเจ็ดเก้าสี่ถึงแปดศูนย์หกนะครับอ่าตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับผมตัวใหม่นะครับอ่าเฉพาะตัวใหม่นะครับผมก็มีขายด้วยพี่น้องครับผมพี่น้องลองเข้าไปดูนะครับผมใน ในกลุ่มนะครับหรือว่าเข้าไปดูใน Lazada นะครับ Lazada หรือว่าอ่าแอป ออนไลน์ต่างๆนะครับผมตัวนี้เฉพาะตัวไมค์ก็มีขายนะครับผมรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ สี่ นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวราคาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับผมท่านไหนหาไมค์เสียงดีนะครับของแท้นะครับถ้าพี่น้องเอาสองตัวนี้นะครับผมมาประกบกันนะครับก็จะสามารถอ่าต่อเข้ากับ rack ได้พอดีอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ครับผมถ้าเอามาต่อกันแบบนี้นะครับผมก็สามารถเข้ากับ rack นะครับนี่ครับ นี่ครับเข้ากับ rack ได้พอดีเลยนะครับผมเป็นหนึ่งแก้วนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมอ่าใช้ตัวเครื่องใช้ได้ปกตินะครับตัวไมค์เปิดไม่ติดนะครับพี่น้องเอาไปเช็คเองนะครับผมสองตัว สามพันห้าร้อย บาทนะครับสองตัว สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วไทยนะครับผมกรุงเทพและปริมณฑลก็ส่งฟรีนะครับผมท่านใดสนใจเด้อราคานี้คุ้มแน่นอนพี่น้องของใหม่เป็นหมื่นนะครับแล้วก็มาที่ ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้มีที่ชาร์จแบตในตัวนะครับผมสองช่องนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับวัดโวลต์ขึ้นปกตินะครับตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอส เอ อี นะครับผม เอส เอ อี นะครับเป็นรุ่น ที เอ็กซ์ สองพันสี่ นะครับ ที เอ็กซ์ สองพันสี่ นะครับสิบแปด นิ้วข้างละสองดอกได้สบายๆนะครับผม ที เอ็กซ์ สองพันสี่ นะครับผมตัวนี้ราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สองพันสี่ นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะพี่น้องครับผมนี่ครับ นะครับถ้าสติกเกอร์ขาดจะมีรอยเจาะนะครับตรงนี้ยังไม่มีรอยเจาะนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นรอยถูนะครับรอยถูเวลาเอาเข้า rack เข้าอะไรนะครับตัวนี้อ่ะมีแค่นี้นะครับผมแล้วก็ตัวล่างนะครับผมตัวล่างจะเป็น Power Amp นะครับผม เค เค เอ็กซ์ นะครับผม เค เอ็กซ์ เค เจ็ดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เป็น Power Amp หม้อแปลง class D นะครับผมมี ตัวบอกอุณหภูมินะครับผมวัตต์อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วโครงปั๊มได้นะครับข้างละสองดอกนะครับตัวนี้ก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับทั่วไทยนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมด้านหลังก็จะ นี่ครับ มีทั้ง นี่ครับ แบบช่องต่อลำโพงธรรมดาแล้วก็เป็นแบบ Speakon นะครับพี่น้องครับผมสวยๆนะครับเป็น class D นะครับหม้อแปลงนะครับผมแล้วก็มาที่ไมลอยนะครับผมไมลอย เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส เอส เอ็น ยู หกสอง เอ็ม เค Mark ทู นะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นคลื่นใหม่นะครับผมแปดร้อยสาม แปดร้อยห้านะครับนี่ครับ ครับผมสภาพตัวไมค์ก็ประมาณนี้นะครับผมใช้งานได้ปกติเด้อพี่น้องนี่ครับผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับเสียงดีนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้สามารถอ่าซื้อพ่วงนะครับเป็นชุดย้ายเสาได้นะครับนี่ครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองตัวนะครับผมตัวนี้เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแต่ก็มาที่ แอมนะครับผมเป็นแอมฟังในบ้านเด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็นของ อ่า A Technic นะครับผมเป็นอ่าเทคนาขออภัยนะครับพี่น้องเป็นเทคนานะครับเป็นเทคนาตัวนี้จะเป็นอ่า power mixer นะครับ mixer ดิจิตอลสตูดิโอนะครับผมตัวนี้นะครับมี Echo ในตัวนะครับเสียบช่องไมค์ได้นะครับผมอ่าสามารถ อ่าเชื่อมต่อนะครับผมจาก อุปกรณ์นะครับด้านนอกนะครับเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าซีดีโทรศัพท์นะครับตัวนี้เข้าเข้าได้นะครับผมแล้วก็จะมีช่องไมค์นะครับ นี่ครับผมมีเบสมีกลางมีแหลมนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับมีช่องไมค์สองช่องนะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมเป็น power amp หน้า mix นะครับ power amp หน้า mix นะครับผมไซส์เล็กนะครับฟังในบ้านเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้กำลังวัตต์ก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับน่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับผมอ่ะท่านใดสนใจเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมอ่ะ power amp หน้า mix เทคหน้านะครับนี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นอ่าซันซาวนะครับผมซันซาวก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับเทคหน้านะครับคล้ายๆกับเทคหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือหนึ่งตัวเด้อพี่น้องนี่สองชั้นนะครับผมมีช่องไมค์นะครับผมมีช่องไมค์นะครับแล้วก็อ่ามี Echo นะครับมี Echo ในตัวนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ก็วัตต์ก็น่าจะพอๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นี่ครับผมซันซาวก็ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะพี่น้องครับผมตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้พร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Amp Phase นะครับ Power Amp อ่า Amp Phase นะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าตำหนินิดหน่อยนะครับตำหนินิดหน่อยก็คือตัววัดโวลต์นะครับผมตัววัดโวลต์อ่าบางทีเปิดมาก็ขึ้นปกตินะครับบางทีก็จะอ่าขึ้นเป็นจุดๆแบบนี้นะครับอ่าพี่น้องก็เอาไปเช็คเอานะครับตัวนี้ไม่มีผลกับเสียงนะครับไม่มีผลกับอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้เป็นแค่ตัววัดโวลต์นะครับไฟที่เข้า มาเฉยๆนะครับ ผมตัวนี้ไม่มีผลกับ ภาคขยายหรือภาคจ่ายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือบางทีตัวนี้ก็จะขึ้นปกตินะครับ บางทีก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูด้านในนะครับ ผมด้านในนะครับ ผมเป็นเครื่องในนะครับของ N Tech นะครับ เป็น N Tech สามพันหกเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นเครื่องในของ N Tech สามพันหกนะครับ นี่ครับผม ก็คือเป็นตัวเดียวกันกับ N Tech สามพันหกนะครับ ตัวนี้ดีกว่า N Tech สามพันหกยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง สอง ยู นะครับ ผมจะเป็นกล่อง สอง ยู นะครับ ผมพัดลมจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ผมเสียงไม่ดังนะครับ ผมอ่าเสียงไม่ดังนะครับ ผมการระบายความร้อนก็จะดีกว่านะครับ ขนาด หนึ่ง ยู นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พี่น้องสามารถเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับ ผมไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ตัวนี้ครับผมเพราะว่ากล่องเป็นกล่องขนาด สอง ยู นะครับผมอ่าไฟด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ ผมข้างในก็ N-Tech สามพันหกนะครับ พี่น้องตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วนะครับข้างละ สามถึงสี่ ดอกได้นะครับ ผมราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับกล่องสวยๆเลยนะครับนี่ครับผมเอาไปขับเบรกกันแรงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมอ่า บี เค Audio นะครับ บี เค Audio นะครับ ตัวนี้ก็มีวัดโวลต์นะครับ ผมตัวนี้วัดโวลต์ใช้ได้ปกตินะครับ นะครับผมไฟสวยๆเลยนะครับผม บี เค Audio นะครับผมตัวนี้อ่าบอร์ดเป็นบอร์ด class D สี่พัน วัตต์นะครับผมของ อ่า Full Wave นะครับผม Full Wave Audio นะครับพี่น้อง พอจะมองเห็นไหมเนาะนี่ครับ ครับผมตัวนี้เป็นบอร์ด Full Wave Audio นะครับผม สี่พัน วัตต์นะครับผมอ่าสองสองบอร์ดนะครับสองบอร์ดนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับหม้อแปลงตัวนี้น่าจะอ่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ แอมป์นะครับไม่ต่ำกว่า สามสิบ แอมป์นะครับตัวนี้วัตต์ก็อยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณข้างละ สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้ตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสอง อ่าข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่บอร์ดคุมไฟนะครับ บอร์ดคุมไฟนะครับตัวนี้เป็นของ ที ดี เค นะครับตัวนี้ก็ จะมีตำหนินะครับผมใช้ไม่ได้อยู่เจ็ด สิบ และก็สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ซื้อเฉพาะ rack ก็คุ้มแล้วครับผมนี่ครับ ครับเฉพาะ rack กับปลั๊กก็คุ้มแล้วนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ ไฟพานะครับไฟพา ที อิน วัน นะครับ อ่าของ ที เอ็น พี นะครับ ที เอ็น พี นะครับมีทั้งหมดสามดวงนะครับผม ที เอ็น พี มีทั้งหมดสามดวงนะครับผมตัวนี้ก็ อ่าดวงละเก้าร้อยบาทนะครับดวงละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับดวงละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ไฟพา อาร์ จี บี ที อิน วัน นะครับตัวนี้ ก็คือหนึ่งหลอดนะครับจะมีทั้งหมดสามสีนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตำหนิอยู่หนึ่งหลอดนะครับจะมีตำหนิอยู่หนึ่งหลอดนะครับผมสีแดงกับสีเขียวไม่ติดน่าจะประมาณสิบหลอดนะครับตรงนั้นก็ปกติหมดเลยนะครับสีดวง สามพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสีดวง สามพัน บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับไฟพา อาร์ จี บี three in one นะครับผม สี่ดวง สามพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทย แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็น ไฟพานะครับ three in one นะครับ อาร์ จี บี three in one เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟพา สามสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ สี่ตัว สามพัน บาทนะครับ สี่ตัว สามพัน บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม อ่ะครับผมทั้งหมดนะครับผมจะเป็นรหัส ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับผมมาให้พี่น้องได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ คลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมีมาก็จะรีบนะครับมาลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ